ก็เป็นกิจกรรมที่2 นะครับกิจกรรมที่3ต่อเนื่องก็คือกิจกรรม
สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจ Facebook ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องกระสังซาว V2 ครับ
รณรงค์ เดิน
สำหรับคลิปนี้จะพามาดูรถแห่ธันวาซาว
ขบวน ว่าเป็นขบวนแห่นะครับเปิดงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำปี 2566 นะครับด้วยขบวนศิลปวัฒนธรรม
อยู่กับ ทีมงานธันวาซาวนะครับ นี่มือ mix
นะครับชุมชนสี่เผ่านะครับชุมชนสี่เผ่าสี่ขบวนนะครับจากอำเภอต่างๆนะครับในแต่ละขบวนนะครับแล้วก็อีกขบวนก็เป็นขบวนประธานอย่างยิ่งใหญ่
โอ้ สวัสดีครับ โอ้เนี่ยสเปิร์มเธอ
นะครับเราใช้ช้างตรงนี้ประมาณ50 เชือกนะครับ
โอ้เอารถมาเองเลยใช่ไหมนี่
ช้างที่แต่งสวยโอ้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนอกจากจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ
แห่กี่โมงนี่ ฮะ
เขาแถลงข่าว
อ๋อ คือไม่ได้แห่ใช่ไหม
ครับก็เป็นกิจกรรมกันต่อเนื่องตอนนี้กับพี่น้องประชาชนแต่ละอำเภอ
ตกลงไม่ได้แห่ใช่ไหมนี่จัน
นะครับด้วยความคือว่าตื่นเต้น <laughs> ที่จะมาร่วมขบวนแต่ละคนก็เห็นแล้วครับแต่งชุดผ้าไหม
รถแห่ ธันวาซาวนะครับนี่ธันวา
ครับร้อยชนิดผ้าไหมนะครับผ้าไหมสุรินทร์นะครับที่จะมาร่วมขบวนแต่ละขบวน
ระบบเสียงก็
มีสี่เผ่านะครับชุมชนเขมร
นี่ครับ ทาบทั้งหมด
ชุมชนกุยนะครับกุย
ใช้ระบบทาบ
ด้วย ชุมชนลาวชาวลาวและ
1 2 3 3 แท่น
ชุมชนชาวจีนนะสี่ชุมชนสี่ขบวนนะครับ
4 5 6 6 7 8 8 แท่นทั้งหมด
เห็นได้ชัดนะครับแต่ละขบวนรับรองว่าสวยงามแน่นอน
อันนี้ก็เป็น
นะครับแต่ละขบวน
ตัว
ด้วยขบวนช้าง50 เชือกตอนนี้เรานำขบวนนะครับช้าง50
S32 และ X32
เชือกจะนำด้วยขบวนช้างแต่ละขบวนนะครับช้าง 10 เชือกนะหนึ่งขบวนมีช้าง10 เชือก่
มีแค่นี้แหละครับ เป็น รถแห
เพื่อความสวยงามและความยิ่งใหญ่นะสมกับ
ดนตรีสด
งานมหัศจรรย์ก็จะไปอยู่ในเวทีกลางทุกค่ำคืนนะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับวันนี้หลังจากพิธีเปิดนะครับเปิดงาน
นี่ครับตู้ครับ ผู้ใช้ก็จะไปอยู่ประมาณนี้ครับ
อย่างเป็นทางการเรียบร้อยก็จะมีคือการประกวดกลองยาว สุรินทร์เรามีวงกลองยาวนะครับหลายชุมชนหลายหมู่บ้านหลายอำเภอที่มีกลองยาวนะครับในการที่มาร่วมประชันมาร่วมประกวดกันเราหาสุดยอดกลองยาวของจังหวัดสุรินทร์ในการประกวดนะครับหลังจากพิธีเปิดในการประกวดในค่ำคืนนี้ก็ไป ให้กำลังใจไปเชียร์นะครับไปเชียร์ไปชมกันกับกลองยาวนะครับรู้สึกว่า
เสียงดีครับ ธันวาซาวครับ
รับ สมัครหลายวงด้วยกันนะหลายวงนะครับโดยเฉพาะ ขบวนในวันนี้นะครับกลองยาวก็จะมาร่วมในขบวนด้วยนะครับกลองยาวที่ร่วมประกวดก็จะมาร่วมแห่ในกลองยาวแต่ละขบวนด้วยก็ดูความสวยงามนะโดยเฉพาะนางรำกลองยาวการเซิงกลองยาวนะครับเพราะกลองยาวนะครับมันเป็นอะไรที่วัฒนธรรมที่
ก็ยังเป็นตู้ ตรงยังไม่ได้ยังไม่ทำตู้หมุนครับ ธันวาซาวครับ แต่เพื่อนค้างเล่นได้อะ
สนุกสนานนะครับรำกลองยาวก็ประกวดกันในวันนี้ในวันที่16สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับวันที่17ก็มีการประกวดร้องเพลง
ธันวาซาวครับ
ท้องถิ่นนะ
นางรำมีแต่สวยๆเลย
ว่าท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นก็มีนักร้อง ว่านักร้องที่เสียงดีนะครับก็มาประกวดกันในวันที่
ดูนางรำ
17 นะครับวันที่ 18 ก็ประกวดวงดนตรีสากลเด็กและเยาวชนนะครับที่ได้
โอ้รอก็มาเอา
เยาวชนนะคนสุรินทร์ของเราน้องๆได้มีว่าเวทีในการแสดงออกในเรื่องด้านดนตรี
นางรำ
นะครับดนตรีสากลก็ประกวดกันในวันที่ 18 นะครับวันที่ 19 ประกวดธิดาผ้าไหมสุรินทร์นะครับ
แต่วันนี้ก็ไม่รู้มาทำอะไรครับ
โอ้นะฮะประกวดประชัน เมื่อวันก่อนเนี่ยเราก็ได้ไปนะครับ เห็นแล้วสาวงามที่มาสมัครธิดา สวย <laughs> สวยเหมือนคนสุรินทร์ <laughs> นะครับโดยเฉพาะถ้าแต่งชุดผ้าไหมนะครับธิดาผ้าไหมสุรินทร์จะสวยขนาดนั้น ขนาดไหนนะครับ ก็ต้องไปดูกันในวันที่ 19 นะครับ ประกวดธิดาผ้าไหมสุรินทร์นะครับก็คือวันที่ 19 ที่เวทีกลางงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์นะครับ 2 พฤศจิกายน
อู้นางรำมีแต่สวยๆเลย
2566 ก็กิจกรรมการประกวดกันตรึมร่วมสมัย
เตรียมครับเตรียมเย็นนี้
โดยเฉพาะสุรินทร์เรามีกันตรึมที่เป็นเอกลักษณ์ช่วงนี้กันตรึมกำลังมาแรง